วันนี้พาคุณผู้ชม มากางเต็นท์นะคะ กางเต็นท์ ปลายฤดู autumn หรือว่า ฤดูใบไม้ร่วง ถ้าเป็นที่เมืองไทยเราก็ปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องเตรียมมาในวันนี้มีอะไรบ้าง คุณผู้ชมก็ติดตามชมในคลิปนะคะ ว่าการเที่ยวกางเต็นท์ของมาดามติ้งมีอะไรบ้างนะคะ มาดามติ้งเตรียมอะไรมาบ้าง คุณผู้ชมก็ติดตามชมนะคะ ติดตามชมในคลิปค่ะ ที่สำคัญก็คือเต็นท์ใช่ไหมคะ เราต้องมีเต็นท์แน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีเต็นท์เราก็นอนไม่ได้ใช่ไหมคะคุณผู้ชม เพราะว่า บนป่าบนเขาแห่งนี้ไม่มีโรงแรมนะคะ เราต้องนำเต็นท์มาเองค่ะคุณผู้ชม บางคนเขาก็มีรถบ้านนะคะ รถมอเตอร์โฮม
คุณสามีกำลังกางเต็นท์ค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามากัน แค่ครอบครัวเรานะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งมาแบบพักผ่อนแบบสบายๆค่ะ อยากอยู่แบบเงียบๆ ไม่ต้องมีคนเยอะค่ะวันนี้ เรามาพัก แบบครอบครัวเราครอบครัวเดียวนะคะ แต่ข้างๆเราก็มี เพื่อนๆเข้ามากางเต็นท์อยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็มีคนอื่นเข้ามากางเต็นท์อยู่ก่อนแล้วค่ะ มีสองสามเต็นท์ค่ะอยู่ตรงนี้ ทางโน้นก็เป็นมอเตอร์โฮมนะคะ มาดูวิวค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งพามาดูวิว Spray Lake เป็นที่มาดามติ้งชอบมากที่สุดเลยค่ะ มาดามติ้งจะชอบตรงจุดนี้มากที่สุด คุณผู้ชมคะ เห็นไหมคะภูเขาแม่น้ำ ตอนนี้มาดามติ้งก็อยู่ที่ Spray Lake นะคะ อยู่ที่ Spray Lake ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม <laughs> ดูหน้าตามาดามติ้งค่ะมอมแมมมอมแมม ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตานะคะคุณผู้ชม มาแคมปิ้งค่ะวันนี้ มาเฉพาะครอบครัวของเรานะคะ ไม่มีครอบครัวคนอื่นนะคะ มีเฉพาะครอบครัวของเราเองค่ะ แต่ว่าก็มีครอบครัวอื่นมาพักเหมือนกันนะคะ วันนี้มาดามติ้งพักอยู่ที่ Spray Lake นะคะ
ความสุขอยู่รอบตัวเราจริงๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ชมวิวไปด้วยกันนะคะ วิวสวยๆที่ Spray Lake ค่ะ
มาดามติ้งมอมแมม <laughs> มาดามติ้งมอมแมมมากค่ะ เพราะว่าเรามาแคมปิ้งค่ะ ไม่ได้เข้าไปช้อปปิ้งแต่งตัวสวยๆนะคะ มาแคมปิ้งก็มอมแมมอย่างที่เห็นนี่ค่ะ หน้าตาก็ไม่ได้แต่งไม่ได้ทาแป้งอะไรเลยนะคะ แบบสบายๆค่ะมาแคมปิ้ง ฮันเตอร์กลับมานะ ฮันเตอร์ มาดามติ้งจะชอบตรงจุดนี้มากที่สุด ชอบมากกว่าทุกทุกทุก campground เลยค่ะ ที่อื่นก็สวยก็สนุกแต่ว่ามาดามติ้งชอบตรงนี้นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าตรงนี้จะมีทั้งภูเขาและแม่น้ำนะคะ อย่างที่เห็นเห็นไหมคะ คุณผู้ชม แล้วก็มีครอบครัวอื่นเข้ามา ก่อนหน้าเราแล้ว เขามาพายเรือแคนูกันนะคะพอพายกันเสร็จแล้วก็กำลังขึ้นมา ดูสิคะวิวสวยไหมคะโชคดีจังเลยค่ะ
มาดามติ้งคุณผู้
มาถึงฝนก็หยุดตกแล้วแคมป์โน้นเห็นไหมคะคุณผู้ชมเขากำลังก่อไฟทำกับข้าวทำอาหารกันนะคะ มาดามติ้งเพิ่งมาถึงตอนบ่ายโมงค่ะ คุณสามีก็กางเต็นท์อยู่ทางโน้นค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ชอบเหมือนมาดามติ้งไหมคะ บรรยากาศภูเขานะคะ มาดามติ้งอยู่กลางหุบเขาเลยค่ะ คุณผู้ชม อยู่กลางหุบเขา แล้วก็แม่น้ำเขาเรียกตรงนี้ว่า Spray Lake นะคะ มาดามติ้งมา ตั้งแคมปิ้งที่นี่ทุกปีนะคะ คุณผู้ชม ปีที่แล้วมาดามติ้งไม่ได้มาค่ะ เพราะว่าโควิดใช่ไหมคะ เขาล็อกดาวน์หมด แต่เมื่อ เมื่อก่อนปีที่แล้วนะคะ มาดามติ้งมา นอนที่นี่สามครั้งนะคะ ครั้งละสองคืน สองคืนค่ะ ให้คุณผู้ชมดูวิวก่อนนะคะ
ติดตามดูนะคะคุณผู้ชม ของสำคัญ ในการที่จะนำมาในวันที่เรากางเต็นท์ มีอะไรบ้างนะคะ ดูว่ามาดามติ้งเตรียมอะไรมาบ้าง ติดตามชมนะคะ
Good morning Hunter.
มาดามติ้งอายค่ะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศ การมาตั้งแคมปิ้งของมาดามติ้งนะคะ ตั้งแต่ ตอนกลางวันจนถึงตอนกลางคืนค่ะ ว่า เป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมมาในการตั้งแคมปิ้งใน ช่วงฤดูหนาวนะคะ แต่ตอนนี้อยู่ใน ปลายฤดู autumn อยู่นะคะ ยังไม่เข้าฤดูหนาวเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ คืนนี้คงประมาณลบสิบองศาได้นะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ มาดามติ้ง เตรียมฮีตเตอร์มาด้วยค่ะ สิ่งที่สำคัญในการมาตั้งแคมปิ้ง ในประเทศเมืองหนาวนะคะ เราต้องมีฮีตเตอร์ติดตัวมาด้วยตลอดนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มีเบาะนอนมีเต็นท์นะคะ รวมทั้ง เครื่องหุงหาอาหารของเรานะคะ ที่เราจะเตรียมมากินกันค่ะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือถุงนอนนะคะ หรือ sleeping bag เขาเรียก sleeping bag ใช่ไหมคะ มาดามติ้งเตรียมมาค่ะ sleeping bag ของมาดามติ้ง ป้องกันความหนาวได้ในอุณหภูมิที่ลบสามสิบสององศานะคะ คุณผู้ชม ทำให้มาดามติ้งไม่มีปัญหาในการหลับนอนค่ำคืนนี้นะคะ เพราะว่า อุ่นมากๆเลยค่ะ ทั้งฮีตเตอร์ ทั้งถุงนอนของมาดามติ้ง ช่วยป้องกันความหนาวได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะ การท่องเที่ยวของมาดามติ้ง ในประเทศหนาวไม่ลำบากนะคะ คุณผู้ชม มาดามติ้งมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบพร้อมเลยค่ะ ดูฮันเตอร์ค่ะคุณผู้ชม ฮันเตอร์ก็หลับพักผ่อนแบบสบายอุราเลยค่ะ เขานอนอยู่ข้างๆมาดามติ้งนะคะ มาดามติ้งแบ่งส่วนหนึ่งของเต็นท์ให้เขานอนด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามติ้งนะคะ ยังมีอีกหลายตอนนะคะ สำหรับคลิปมากางเต็นท์ของมาดามติ้ง คุณผู้ชมติดตามไปกับมาดามติ้งนะคะ ชมบรรยากาศค่ำคืน และก็บรรยากาศการหุงหาอาหารรับประทาน
อืม
ในตอนเช้าและตอนกลางคืนของมาดามติ้งนะคะ
No, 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 no.
ดูสิฮันเตอร์ตื่นแล้วค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ติดตามไปกับมาดามติ้งนะคะ ตอนเช้ามาดามติ้งก็จะมีอาหารเช้าเป็นบาร์บีคิว เป็นสเต็กนะคะคุณผู้ชม รอติดตามชมนะคะ ชมบรรยากาศภายในเต็นท์นอนของมาดามติ้งนะคะคุณผู้ชม มีผ้าห่ม sleeping bag ที่แสนจะอบอุ่นค่ะ และเบาะนอนที่หนานุ่มนะคะ อบอุ่นสบายเลยค่ะ นอนนุ่ม ไม่มีเจ็บหลังเจ็บเอวนะคะคุณผู้ชม เบาะนอนเราจะใช้ลมอัดเข้าไปนะคะคุณผู้ชม พอเลิกนอนเราก็จะปล่อยลมออกค่ะ โดยใช้แบตเตอรี่นะคะ ไม่ได้ใช้ปากเป่านะคะ ใช้แบตเตอรี่ค่ะ
ที่นอนหนานะคะคุณผู้ชม
แบตเตอรี่ที่มาดามติ้งว่าคือถ่าน
นี่ค่ะ
ถ่านนะคะคุณผู้ชม ถ่านก้อนเหล็กของเราค่ะ
<laughs> มีใครบางคนนอนอยู่ <laughs> ที่นอนเราหนานะคะ เป็นที่นอน ที่นอนหนาเลยค่ะ คุณผู้ชม เป่าลมเข้าไปนอนสบาย เหมือนนอนฟูกหนาๆเลยค่ะ เรามีฮีตเตอร์อีก ตัวนี้คือฮีตเตอร์ ให้ความอบอุ่นนะคะ ให้ความร้อนกับเราเวลานอนตอนกลางคืนอากาศเย็น ตรงตัวนี้ก็จะเป็นแก๊สนะคะ เป็นโปรเคน โปรเพนเขาเรียกโปรเพนค่ะ ใช้แก๊สค่ะ ฮีตเตอร์ให้ความอบอุ่นตอนกลางคืน เป็นแบบนี้ค่ะหน้าตา ติดลบก็นอนสบายค่ะ มีตัวฮีตเตอร์ตัวนี้ สบายนอนสบายทั้งคืนเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งนอนฟังเสียงฝนตกปอกแปะปอกแปะค่ะ อุณหภูมิติดลบสิบองศานะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ มาดามติ้งเตรียมทั้ง sleeping bag และก็ตัวฮีตเตอร์ให้ความอบอุ่น ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องความหนาวเย็นในยามค่ำคืนนะคะคุณผู้ชม สิ่งสำคัญอันดับต่อไปนะคะ คือไฟให้แสงสว่างนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้มาดามติ้งก็ใช้ถ่านแบตเตอรี่แทนนะคะ ถ้าเราปิดตัวดำๆนั้นขึ้นไปนะคะ หรือปิดลงมาใส่กัน มันก็จะปิดแสงสว่างไปเองนะคะ แบตเตอรี่ก็จะยังอยู่ใช้งานได้ต่อไปอยู่นะคะ อาหารค่ะคุณผู้ชม อาหารก็จำเป็นนะคะ ที่ขาดไม่ได้ของสามีมาดามติ้งก็คือเบียร์ <laughs> ก็ชอบเบียร์ค่ะ เนื้อสเต็กของเราค่ะ แล้วก็ซอสเซจไส้กรอก น้ำดื่ม Energy นะคะ คุณผู้ชมมีหลายอย่างมากมาย คุณผู้ชมติดตามในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้มาดามติ้งคงต้องยุติแค่แค่นี้นะคะ ติดตามในคลิปต่อไปได้ค่ะ ดูบรรยากาศการตั้งแคมป์ของมาดามติ้งนะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ